ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะ พิชิตออฟฟิศซินโดรมนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกกันเลยนะคะ เท้าชิดติดกัน หัวเข่าแยกห่างประมาณสะโพกนะคะ เท้าชิดติดกันนะคะ เหยียดแขนไปทางด้านหน้า หายใจเข้า หายใจออกวาดแขนมือวางที่ด้านหลังบริเวณบั้นเอวค่ะ ตั้งฝ่ามือขึ้นค่ะ หมุนหัวไหล่เปิดอก ยืด หายใจเข้ายืด หายใจออกแล้วผลักสะโพกไปด้านหน้า เอามือจับที่ ที่ส้นเท้านะคะ ค้างไว้ที่จุดที่เราหายใจได้นะคะ แล้วทิ้งศีรษะลงค่ะ ถ้าแอนเยอะแล้วหายใจไม่ออก แสดงว่าเปิดเยอะมากไปนะคะ ดึงกลับขึ้นมานิดนึงนะคะ หายใจลึกๆยาวๆ ท่าอูฐท่าคาเมลนะคะ โอเค หายใจเข้า ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ค่อยๆนั่งลงค่ะ เดี๋ยวเราจะทำสองรอบนะคะ หายคลายกันก่อนค่ะ หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกพับตัวก้มลงไปค่ะ ผ่อนคลายนะคะ ลมหายใจ ผ่อนคลายแผ่นหลัง คลายทุกส่วนที่เกร็งตึงนะคะ หายใจเข้ายกสองแขนขึ้น หายใจออกปากเป่า อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยืนด้วยเข่านะคะ ตั้งเท้าสองข้างที่ด้านหลัง หายใจเข้า หายใจออกวาดแขนมือวางที่บั้นเอวค่ะ หมุนหัวไหล่เปิดอก หายใจออกยืดผลักสะโพกไปด้านหน้าค่ะ หายใจลึกๆ น้ำหนักจะไม่ลงไปที่หลังล่างนะคะ เราพยายามเปิดหน้าอก แล้วค่อยๆส่งมือไปจับที่ส้นเท้าค่ะ ค้างไว้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วยกตัวกลับขึ้นมายกแขนขึ้น แล้วนั่งลงทับส้นเท้า ยืดแขนไปด้านหน้าค่ะ ตอนเรานั่งนานๆเนาะ เราจะค้อมหลังเนาะ ตรงนี้คือการยืดคลายเปิดไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ นั่งลงนะคะ เหยียดแขน เหยียดขาสองข้างไปด้านหน้า ใครตึงมากงอเข่าเล็กน้อยได้นะคะ เราจะยืดกล้ามเนื้อหลังนะคะ แต่ถ้าทำได้เราพยายามเหยียดขาให้ตรงจะได้กล้ามเนื้อหลายส่วนมากกว่านะคะ มือจับถึงแค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ ถ้าก้มลำบากนะคะ อาจจะหาหมอนรองใต้สะโพกก็ได้นะคะ หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกพับตัวลงค่ะ จับเท่าที่ถึงนะคะ จับ ข้อเท้า หน้าแข้ง เอาเท่าที่ไหวนะคะ แล้วพับตัวลงค่ะ เอาเท่าที่ไหวนะคะ หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ยกแขนขึ้นมาค่ะ หายใจออกปากเป่าค่ะ ต่อไปนั่งพับเพียบนะคะ นั่งพับเพียบไปทางด้านขวานะคะ เอาเท้าซ้ายวางขึ้นมาบนโต๊ะโคนต้นขาขวานะคะ ถ้าวางไม่ได้ก็วางไว้ด้านล่างแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าไหวเอาขึ้นมาไว้บน ต้น เอ่อโคนโคนขาขวานะคะ ใครที่ชอบนั่งหายไขว่ห้าง หรือนั่งผิดท่านะคะ ท่านี้จะช่วยปรับสะโพกให้เข้าสู่ สภาพปกติเนาะ หัวเข่าแยกห่างพอประมาณนะคะ นั่งลงไปหายใจเข้ายกสองแขนยืดหลังตรงขึ้น ใครประกบมือแบบนี้ไม่ได้ประสานนิ้วมือแล้วผลักนิ้วมือขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ หายใจเข้า แต่ถ้าจะให้ดีเอานิ้วโป้งเกี่ยวกันไว้แล้ว ยกขึ้น หายใจเข้าเอียงไปทางซ้ายค่ะ เอ้ยเอียงไปทางขวาค่ะขออภัย เท่าที่ไหวนะคะ ไม่คว่ำหน้าลงนะคะ เปิดหน้าอกขึ้นค่ะเพดาน หายใจเข้าขึ้น หายใจออกบิดไปทางด้านซ้าย มือขวาหงายฝ่ามือขัดเข่า หายใจเข้าเรายืดหลังตรงเปิดอกขึ้นค่ะ แมวท้องนิดนึงแล้วบิดลำตัวมองข้ามไหล่ซ้ายค่ะ บิดจากเอวอกแล้วไหล่นะคะ หายใจเข้า กางแขนกลับขึ้นมาค่ะ ทีเปลี่ยนข้างนะคะ พับเพียบไปทางด้านซ้ายค่ะ เท้าขวาวางขึ้นมาที่โคนขาซ้ายค่ะ หายใจเข้ายกแขนขึ้น เอานิ้วโป้งเกี่ยวกันไว้นะคะ หายใจออกพับไปทางซ้ายค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออกเอามือ ซ้ายขัดเข่าขวา แล้วบีบมองข้ามไหล่ขวาไปค่ะ บีบจากเอวอกแล้วไหล่นะคะ ค่อยๆบีบนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหายใจเข้ากางแขน ขึ้น หายใจออกปากเป่า ไปคลายหัวไหล่คลายลำตัวกันนะคะเหยียด นิดนึงนะคะหายใจเข้าแอนหลังขึ้น หายใจออกโก่งหลังเขมวท้องไปลึกๆสูบหลังสายตามองที่สะดือค่ะ หายใจเข้าแอนทิ้งท้องลงยืดเปิดอกขึ้น หายใจออกโก่งหลัง เก็บคางชิดอกตามองที่สะดือครั้งสุดท้ายหายใจเข้า แอนหลังเปิดสะโพก หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอกค่ะ ต่อไปเราจะเอาจับกลับมาตรงกลางค่ะ เราจะเอาสะโพกของเราวาดเป็นวงกลมนะคะ หนึ่ง สอง สามทีนี้กลับค่ะ ข้างไหนก่อนก็ได้นะคะสอง เอาแมวท้องโก่งหลังด้วยค่ะสาม คลายค่ะ เราจะยกแขนซ้ายหายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้นหาเพดานน้ำหนักอยู่ที่มือขวานะคะ ออกแล้วลอดแขนซ้าย ลอดใต้ไหล่ขวา วางหูซ้ายที่พื้นค่ะ ใครไปต่อได้ยกแขนขวาขึ้นค่ะ หายใจออกเปิดแขนขวาไปด้านหลังค่ะ หายใจลึกๆตามอง หาเพดานค่ะ ใครเกร็งมากตามองตรงได้นะคะหายใจลึกๆ กลับมาตรงกลางค่ะเปลี่ยนข้างค่ะ ดันลำตัวกลับขึ้นมาสู่ท่าโต๊ะนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ หายใจเข้า ยกแขนขวาขึ้น หายใจออกสอดแขนขวาใต้ไหล่ซ้าย วางแขนขวา แล้วยกแขน ซ้ายขึ้นหาเพดาน แล้วเปิดแขนซ้ายไปเหมือนเราจะเปิดหน้าอกนิดนึงนะคะ ขายังอยู่ที่เดิมนะคะ ไม่ขยับนะคะ หายใจลึกๆยาวๆ ลดมือลงค่ะ ค่อยๆดันลำตัวกลับขึ้นมา ทีนี้เราจะทำ เอ่อ ท่า Puppy Pose นะคะ เลื่อนมือไปด้านหน้า สะโพกยังอยู่ที่เดิมนะคะ เราจะเอาหน้าอก แตะที่พื้นนะคะ ค้างไว้ ลากหลังเท้าอยู่นะคะ กดหลังเท้ารับน้ำหนัก ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง แล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาสู่ท่าโต๊ะนะคะ แล้วนั่งลงทับส้นเท้า สู่ท่าหมอบกราบเป็นการสโลว์ดาวน์ก่อนเริ่มฝึกค่ะ ค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง ยกลำตัวขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับท่าโยคะพิชิตออฟฟิศซินโดรมในวันนี้นะคะ ห้าท่าง่ายๆลองฝึกกันดูนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ